มาครับผม ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะครับ เช้านี้แล้วก็พามาเก็บอีกับดักหนูนะครับผม เมื่อวานเรามาใส่ไว้ประมาณสักสามสิบหลังนะครับ เมื่อวานหาใส่แถวบ้านนะครับ ไม่ได้ไปใส่ที่อื่น ก็เลยไม่ได้พามายามนะครับ สำหรับเหยื่อข้าวสารที่ใช้ดักหนูนะครับ สำหรับที่ว่า มดจะกินข้าวสารหรือเปล่า มันก็มีมั่งนะครับ แต่ส่วนมากก็ ไม่กินนะครับ นี่ครับ หลังแรกตรงนี้ก็มีผลงานเลยครับพี่น้อง นู่นครับ เห็นไหมครับ ยังมีตัวคุยดินกบหนูอีกนะครับนี่ หลังนี้ก็หมานซะแล้วครับ เมื่อกี้หลังแรกเก็บมาหนึ่งแต้มแล้วนะครับ พี่น้อง มาดูข้างหน้านี่มี ตรงนี้น่าจะมีอีกสองหลังครับ ตรงนี้โอ้โหหมานอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตามระเบียบเหมือนเดิมนะครับข้าวสารนี่ครับ เป็นกองกองเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีข้างซ้าย ข้างซ้ายก็โอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง นู่นครับซ้ายขวาติดคู่เลยครับ ข้างหน้านี่มีอีกหนึ่งเกาะนะครับ พี่น้อง ตรงนี้น่าจะมีประมาณสามหลังครับ หลังที่หนึ่งโอ้โหพี่น้อง นู่นครับ เรียบร้อย สำหรับเหยื่อดักหนูสูตรนี้นะครับ สูตร ข้าวสารของเรา ไม่ต้องกลัวกังวลเรื่องมดนะครับ มดจากประสบการณ์ของผมนะครับ มดเข้าหนูก็ กินเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องกังวลเลยครับ ถ้าหลังไหนมดเข้า เราก็แค่ใส่เหยื่อเพิ่มเข้าไปครับ มาตรงนี้ใส่ไว้อีกหนึ่งหลังนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่า ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ทำงานนะพี่น้อง รอยกัดหญ้าก็เต็มนะครับ แต่ไม่เข้ากลับครับตรงนี้ ตรงนี้มีอีกสองหลังนะพี่น้อง สองหลังตรงนี้จะทำงานหรือเปล่า ว่าแต่กลับของเราอยู่ตรงไหนครับ ไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้ด้วย ดูหลังที่หนึ่ง หลังนี้ไม่โดนนะพี่น้อง ดูหลังข้างหน้าครับ หลังข้างหน้าข้าวสารกระจาย เรียบร้อยครับพี่น้องหลังข้างหน้า แต้มสวยด้วยครับ แต้มสวยๆ นี่ครับ แต้มงามเลยครับ มาถึงอีกหนึ่งเกาะนะพี่น้อง ตรงนี้น่าจะมีฝั่งละสองหลังนะครับ นี่ครับเกาะนี้ เมื่อวานทางก็สวยนะครับ ตรงนี้ กับของเราอยู่ตรงไหน ลุ้นกันไปยาวๆครับหายกลับด้วยกัน หลังแรก หลังแรกไม่โดนพี่น้องโอ้โห ดูทางวิ่งครับเลื่อมๆไม่โดนได้ไงครับหลังนี้ หลังที่สอง หลังที่สองอยู่ตรงไหนหลังที่สองเรียบร้อยครับ นี่ครับ หลังที่สองเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อครับที่ติดอยู่ตรงนี้นะครับ เราลืมว่าใส่ตรงนี้ไว้หนึ่งหลังพี่น้อง แต้มสวยซะด้วย นี่ครับนอนจุดกูดอยู่นู่นครับ ดูรอยมันกัดข้าวเขาไว้ครับเพียบหมด ข้างหน้านี้ว่าน่าจะมีหนึ่งหลังครับ แต่ว่ากลับอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราหากลับก่อนครับ นี่ครับเครื่องหมายขาวๆ ตรงนี้ โดนหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยพี่น้อง โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ข้างหน้านี่มีอีกประมาณสามสี่หลังนะครับ ป่าเราไปลุ้นด้วยกันครับ หลังแรก เรียบร้อยแล้วพี่น้องนู่นครับ นั่งจุดกูดอยู่นู่นครับ เมื่อกี้เก็บมาหนึ่งแต้ม แล้วก็มาตรงนี้มีอีกสามหลังครับพี่น้อง สามหลัง หลังแรกตรงนี้ไม่ทำงาน หลังแรกขี้เกียจครับพี่น้อง หลังที่สองก็อยู่ใกล้ๆกันครับ หลังที่สองเหมือนข้าวสารกระจาย โอ้โหตีไม่อยู่พี่น้อง เป็นไปได้อย่างไร ตีไม่อยู่ครับหลังนี้ ไปเราข้ามไปฝั่งนู้นอีกหนึ่งหลัง อีกหนึ่งหลัง โอ้ไม่โดนเลยครับก่อนนี้ เมื่อกี้เก็บมาอีกหนึ่งแต้มนะครับพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายดูนะครับ หมาเห่าครับเมื่อกี้ บ้านคนก็ไม่มีไม่รู้หมาจากข้างไหนมาเห่าครับ มาดูหลังของเราตรงนี้ ตรงนี้มีสองหลังพี่น้อง ข้าวสารกระจาย หมานเหมือนเดิมครับ ไม่มีพลาดครับสำหรับเหยื่อสูตรนี้ มาถึงตรงนี้อีกหนึ่งเกาะนะพี่น้อง เกาะนี้น่าจะมีสักหกเจ็ดหลังครับไปดูว่าจะได้กี่แต้มครับผม หมายนี้ก็ดักซ้ำเขาไว้นะครับ พี่น้อง หลังแรกก็แต้มใจเลยครับ นู่นครับผม แต้มเบลอเลยหลังนี้ หลังที่สองไม่เหลืออีกแล้วพี่น้องนู่นครับ ข้างในนู่นนะครับนู่นครับ ตอนนี้เราก็เก็บอีกกับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม รวมแล้วกับสามสิบหลังก็หนูสิบห้าแต้มนะครับ ก็ถือว่าหมานะครับไม่ได้มาละ เดี๋ยวเราไปดูผลงานที่บ้านอีกหนึ่งครั้งนะครับผม ไงก็ขอสวัสดีนะครับ นี่ก็เป็นผลงานรวมของเรานะครับสิบห้าแต้มวันนี้ครับผม